อ่า นี่ก็เป็นชุด รีเลย์ที่ผม ทำคลิปลงไปนะ แต่อันนี้จะทำเป็นตัดไฟบวกนะครับ ตัดไฟบวก นะครับ นะอันนี้ไฟบวกก็จะ ไหลผ่านหน้าคอนแทคนะครับ พอเรากดสวิตช์ก็จะทำงาน อันนี้เอาวงจรจริงมาต่อให้ดู นี่เลย แต่จะไม่เห็นไฟนะ ไฟมันอยู่ ด้านโน้น น่าจะเห็นอยู่มั้ง อ๋อไม่เห็นหรอก เพราะว่า โดนลอดร้อยวัตต์ก็กบหมดเลย <laughs> นะครับ ง่ายๆ <coughs> ทำง่ายๆแค่นี้เอง ชิวๆเลย ง่ายไหมครับ?